สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับ LungMie นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม War Thunder นะฮะซึ่งลุงก็ที่จะมาขับเครื่องบินลำหนึ่งนะฮะมีชื่อว่า buffalo นะฮะ F2A-3 นะฮะ buffalo เป็นเครื่องบินนาวีรุ่นแรกๆนะที่ประจำการในนาวิกนะฮะ ไอนาวีสิไม่ใช่นาวิก เป็นเครื่องบินที่แบบ คล่องแคล่วนะฮะแถมลำเล็กกระทัดรัดด้วย โอเค ประสิทธิภาพอาจจะไม่ค่อยสูงเท่ากับเครื่องบินลำอื่นสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือ ความคล่องตัวนะฮะ ถึงเครื่องยนต์จะเร่งช้าหน่อย แต่หลังๆเนี่ยทำไมแบบสงสัยเหลือเกินทำไมคอแซแบบ มันเลี้ยวแบบเอื่อยๆนะฮะไม่เหมือนลำพวกลำเล็กๆรุ่นนี้นะฮะ แต่คือแบบข้อเสียอย่างหนึ่งของเครื่องบินลำนี้นะฮะกระสุนน้อยเกินไปนะฮะ คือถ้าจะให้โจมตีถึกๆก็ได้ประมาณ2ลำนะฮะ แต่ถ้าหากได้จริงๆเนี่ยก็ ประมาณแค่ลำเดียวเอง นะฮะ โอเค buffalo ทั้ง 4-5 ลำเนี่ย มีคี61ด้วยเป็นเครื่องบินพรีเมียมนะฮะแล้วก็ P400 Fairey Mark II เป็นเครื่องบินเฟอร์รี่ปีก2ชั้นของเครื่องบินอังกฤษนะฮะ แล้วก็มีเครื่องบินปีก2ชั้นอีก จะไหวไหมเนี่ยตานี้ แบบนี้น่าจะสู้กับเยอรมันนะฮะ ถ้าเจอ map เกาหลีเหนือเนี่ย เล่นตาที่แล้วเนี่ย map ตอนนั้นมันยังไม่ได้อัดนะฮะ เล่นเมื่อกี้ก็เจอกับรัสเซียทั้งยักษ์9ยักษ์วันโอ้โหแบบเจอแรงแบบโหดๆมาก โดนยิงที 2-3 นัดเนี่ยร่วงเลยปีกขาดนะฮะ ซึ่งก็เสียดายไม่ได้อัดไว้แต่มันก็แค่แป๊บเดียวนะฮะ สู้เขาไม่ได้จริงๆ เจอเครื่องบินขาโหดอย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวนะฮะ <coughs> เอาไว้ เจ็บคอ โอเค อากาศหนาวแล้วเสลดขึ้นคอนะฮะต้องขออภัยด้วย โอเคเราก็ต้องบินไปเรื่อยๆนะฮะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ มีกระจกข้างล่างด้วยนะฮะให้ดูมองข้างล่างได้ด้วย ถึงเครื่องยนต์จะเก่าไปหน่อยแต่ก็เจ๋งนะฮะลำนี้ ในห้องนักเรียนแบบ ดูเรียบง่ายนะกระทัดรัด ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะฮะที่ซับซ้อนก็คือเข็มไมล์นะฮะ ลุงอ่านไม่ออก ไม่ใช่อ่านไม่ออกแปลไม่ออกนะ ไม่รู้เขาอ่านกันยังไงอ่านค่าวัดยังไง สมัยนั้นแบบ เครื่องมืออะไรแบบยัวเยี้ยมาก ถ้าเป็นยุคสมัยใหม่ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะคอมพิวเตอร์จัดการเองนอกนั้นให้เราแบบ ควบคุมการยิงนะฮะ แค่บังคับเครื่องบินแล้วก็แบบให้มันชี้เป้าแล้วเราก็ยิงนะฮะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก แต่ยังไงความสามารถของนักบินก็จะขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะพึ่งเทคโนโลยีเราก็จะสู้ได้นะบางทีก็ไร้ประสบการณ์ ก็สู้เขาไม่ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ อย่าพึ่งเทคโนโลยีมากเกินไปเราก็ต้องพึ่ง พละกำลังตัวเองด้วย ME 109 BF นะ ME 109 ปั๊บปั๊บโดนไหมไม่โดน โอ้โหโอ้โห โอ้โห ให้เพื่อนยิงนะฮะ โดนไหม โดนเฉยเลย อ้าวโดนเฉย ระยะนี้คงยิงไม่โดนนะฮะ ไปสอย BF ดีกว่า โอเคเครื่องบินทิ้งระเบิดก็ร่วงแล้ว คุณเพื่อนเราสอยนะฮะ เราสอยร่วงไปแล้ว โอเค ไอ้ลำข้างบน3ลำเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจนะเป็นบอทนะฮะบอท แค่มาประกอบฉากให้เรายิงเล่นเฉยๆแต่ได้ประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะฮะ แต่เรา ที่น่ากลัวที่สุดก็ต้องคนเล่นนะฮะจัดการคนเล่นดีกว่าน่ากลัวกว่าบอทไม่เท่าไหร่ บินอย่างนี้เสร็จดิเสร็จดิอ้าวโอ้โหมันบิน ปาดเปรียวกว่ามันปาดเปรียวกว่า เดี๋ยวก็ อ้าวอ้าวอ้าว จนมุมแล้วนะฮะลำนี้จนมุมแล้ว โอ้โอ้ฉลาดฉลาดเป็นอย่างนี้ฉลาด แม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่มีลดความเร็วอีก เรียบร้อย แล้วก็ล่วงไป น่ากลัวอีกลำก็คือ T51 นะฮะ มีกระสุนแคนนอนด้วย โอเค หายใจลึกๆ เดี๋ยว ชื่อแบบนี้บอทนะฮะจัดการคนเล่นดีกว่า หรือว่าไปจัดการบอทดี เอาบอทดีกว่านะฮะเอาคะแนนดีกว่า เฮ้ยไม่ดีไม่ดีเพื่อนเราโดนไล่ไม่ดีไม่ดีต้องไปช่วย G50 G50 น่าจะเป็นเครื่องบินรุ่นแรก น่าจะปีกชั้นเดียวนะฮะ G ไอ้เครื่องบินที่แบบไม่มีฝาครอบนะฮะ นั่นตัวหนึ่ง เราต้องช่วย buffalo ของทีมเราให้ได้นะฮะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเราก็ต้อง เล็งให้มั่น โอเคได้ ระดับแล้วก็ต้องยิงกาดใส่ซะ โอ้ โอ้เพื่อนใจเย็นเพื่อนอดทนเข้าไว้ เรียบร้อย ลดความเร็วลง ได้ จับปืนได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่จับคันบังคับได้ง่ายขึ้นนะฮะจะได้เช็คเป้าได้ง่ายขึ้น รู้สึกว่า G50 น่าจะโดน หลายชุดนะฮะน่าจะเสียหายอย่างหนักแล้ว เรียบร้อย เหลืออีกลำเหลืออีกลำ ไม่ใช่นี่หว่านั่นมันบอท โอ้ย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  คือบินลำนี้ข้อเสียหนึ่งคือแบบความเร็วมันลดเร็วมากนะเวลาไต่ระดับที่สูงนะ โอ้ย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 จะร่วงแล้วจะร่วงแล้ว แต่ว่าก็เปราะบางมากเหมือนกัน แต่ข้างบนนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจ เหลือคนเล่น2คนนะฮะ ที่เหลือก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน เหลือแต่บอท เดี๋ยวนะเช็คดูก่อนชี้เป้าก่อน น่าจะไม่มี อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้ควันกระสุน A กัน โอเคถ้าหากเราจะบินขึ้นไปยิง BF 110เนี่ยคงก็ไม่ไหวจะไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่ามันมีป้อมปืนกลหลังด้วย แถมยิงแรงอีกต่างหาก โอเคแล้วก็ไต่ระดับไปพร้อมกับ P400 นะฮะ ไม่รู้ว่ามันดูกระสุน อยู่ตรงไหนนะ ใช่ในห้องบังคับ กระสุนเหลืออยู่เท่าไหร่ดูตรงไหนก็ไม่รู้ มันน่าจะมีบอกนะฮะ เข็มไมล์เพียบ อันนี้รู้เลยถ้ามันหมุนตลอดเนี่ยคือระดับความสูงนะฮะ มันอ่านกันยังไงหรือว่าสมัยนั้นน่ะ ต้องมีคู่มือเกี่ยวกับนักบินนะฮะคู่มือการบิน ถึงจะดูรู้เรื่องนะแต่เราไม่มีคู่มือ เราก็ต้องใช้การเดาเอา สมัยนั้น นักบินเก่งมากนะฮะ ทั้งที่แบบเข็มไมล์เยอะแยะเขา รู้หมดว่าเป็นอะไรอะไรนะฮะ แล้วก็จะมีเข็มไมล์อันนึงก็จะแบบวัดความร้อนของเครื่องนะฮะส่วนหนึ่งก็ความสูงระดับ กดอากาศอะไรของเขานี่แหละ หลายอย่างนะฮะแต่ถ้าเป็นสมัยใหม่ก็ที่บอกนั่นแหละ ไม่ต้องทำอะไรเลยคอมพิวเตอร์บอกหมด นอกนั้นให้เราจับคันบังคับแล้วก็เล็งแล้วยิงนะฮะ แล้วก็ใช้ความสามารถที่เหลือ ควบคุมตัวเองนะฮะควบคุมเครื่องบิน ก็ไม่ทำอะไรมากแต่ว่าไม่ใช่ว่าก็อย่ามองข้ามนะ บางทีเทคโนโลยีเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยเราอะไรได้มากเท่าไหร่ก็แค่บอกให้เราแบบนี้ก็แค่ทำให้เราสะดวกขึ้นเฉยๆนะฮะสมัยนี้ จริงคือแบบเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำเครื่องบินไร้คนขับด้วยนะสมัยนี้แต่คือ มีนักบินคนหนึ่งว่า เฮ้ยถ้าจะให้แบบ ไม่มีคนขับเนี่ย มันไม่ได้ยังไง เทคโนโลยีต้องพึ่งคนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ความสามารถของคนนี่อันดับหนึ่งนะฮะรองลงมาก็เทคโนโลยี คือแบบคนกับเทคโนโลยีเนี่ยต้องควบคู่ไปด้วยกันนะฮะขาดอย่างใดสิ่งหนึ่งไม่ได้นะฮะ โอเค เราชนะแล้วนะฮะ เรียบร้อย เอาละครับ ก็ จบด้วยดีนะฮะสำหรับเครื่องบินนาวี buffalo นะฮะควายควิดนะฮะ ทีนี้ ต่อมาก็จะเป็นลำนี้นะฮะแมวอ้วนนะฮะไอ้เจ้าแมวอ้วน คือบินนาวีบินคล่องตัวเหมือนกันนะฮะ ลองลงมาก็จะมาเล่น Hellcat นะฮะ ไอ้แมวนรกอันนี้ White Cat นะฮะ White Cat แมววิ่ง <laughs> เอาละครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับเครื่องบินนาวีนะฮะบ๊ายบายท่านผู้ชม